สวัสดีครับวันนี้ก็มากินส้มตำลาวไทยบ้าน กระเทียมครับ พริกครับพริกพริกพริก พริกหอมกรอบ ครับผม ได้ได้ได้ กินได้วะล่ะ เดียวพอครับกินเผ็ดไม่ได้ท้องเสีย ครับต่อไป อ่าลูก ปรุงเลยเอาปรุงแล้วก็ค่อยใส่อันนั้นที่หลังนะ มะนาวไป เปรี้ยวไหม เปรี้ยวเยอะก็ท้องเสีย เอาลงมาได้น้ำปลาปกติครับ ปลาครับ จะปรุงวะเนี่ย เดี๋ยวมีหมูล็อกยาครับสามคนสี่คน อะไรของชูรสเมี่ยงนะ นิดหนึ่งพอเดี๋ยวผมลวก ไม่มีให้ลวกแล้ว นี่เกลือ อะไรอยู่วะเนี่ย น้ำ นี่ใครจะกินน้ำวะเนี่ยไม่ได้ซ้ำเพื่อ อ่ะชิมมาครับตากล้องชิมวะไม่ชิมเหรอ อืมฮะ สุดยอด เสร็จแล้วครับ ไม่ต้องพักครับ ไปเลยกัน หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับก็ถึงเวลาแล้วโรยแล้ว หิวด้วยเรื่องของเรื่องคือหิวด้วยนะครับวันนี้ยังไม่กินข้าวเลย ว่าแล้วกี่โมงบ่ายสามแล้วยังไม่กินข้าวเลย กินไปก่อนอร่อยไว้ที่หลัง